เดี๋ยวนี้อยากสวยอยากเด็กทำอย่างไรคะคุณขาบอกไว้เลยค่ะก็เปิดอินเทอร์เน็ตไงคะนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ทำให้ดิฉันหน้าเด็กลงทุกวันเป็นที่ปัดแก้มรูปแบบใหม่ที่ทำให้ดิฉันหน้าเด็กใสไลมากกว่าเดิมเพราะอะไรขนแปรงที่สากด้านเหมือนกับแปรงขัดห้องน้ำสามารถทำให้คุณเลือดฝาดกระจ่างใสโอ้ยถูไปถูมาแสบหน้ามาแล้วอ่ะ คุณคะหน้าเด็กยังเลือดฝาดแล้ว
หน้าเด็กแล้วจ้าวิญญาณเด็ก
วิญญาณเด็กขี่คอคุณอยู่หรือไงอะไรกันเนี่ยซื้อมาเนี่ยทำยังไงให้หน้าเด็กเนี่ยฉันซื้อมาหมดทุกอย่างแล้วนะทำให้ดูสวยดูเด็กกว่าอ่อนกว่าวัยเนี่ยอายุ37แต่ตอนนี้หน้าเหมือน40เลยอะปัดต่อไปเนี่ยให้เลือดฝาดเลือดฝาดเหมือนกับเด็กเนี่ยเลือดลมไหลเวียนดีๆเนี่ยถูต่อไปถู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 เฮ้ยแสบหน้ามันแล้วคุณขาฉันยังไม่สวยอีกเหรอ
สวยจ้าวันก่อนนะเจอเธอเนี่ยเดินกับหมาตัวเมียรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไร
หมาตัวเมียยังบอกเลยว่าเธอสวย
ทำไมอ่ะ
มุกแป๊กนะ
เหี้ยเล่นกับกูอย่างนี้ละเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะใครที่มีปัญหาอยากหน้าเด็กอยากผิวสวยอยากหน้าสวยแล้วหาผลิตภัณฑ์อะไรอยู่ที่ทำให้ช่วยสวยๆเด็กๆบอกไว้เลยค่ะแปลงนี้ไม่น่าจะรอดค่ะแสบหน้าหมดแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะแต่งหน้าลดอายุไป10 ปีเลยนะคะ <laughs> ดูท่าผลิตภัณฑ์ไม่ได้ช่วยอันนั้นเลยแต่อันนี้ช่วยได้ค่ะ เอาล่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงที่ MadamPam อายุใกล้40แล้วแต่บางคนก็เข้าใจว่า MadamPam 40 อัพก็ไปแล้ว <laughs> เพราะอะไรมันหน้าแก่ตั้งแต่เด็กโทษใครไม่ได้ก็ต้องโทษตัวเองอะนะคะเนื่องจากตรากตรำทำงานหนักไม่หลับไม่นอนทำให้ตัวเองเนี่ยทรุดโทรมขาดการบำรุงใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นบางทีทำงานก็ไม่ไหวแล้ววันนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่า MadamPam คะแต่งหน้ายังไงให้ดูเด็กๆนะคะก่อนอื่นติดสติกเกอร์ตา2ชั้นค่ะ <laughs> ขายของค่ะ1แพ็ค300 บาทหลายคนถามว่า MadamPam คะซื้อที่ไหนซื้อกับดิฉันเนี่ยแหละค่ะคุณขาทักมาที่ inbox แฟนเพจเท่านั้นนะคะบางทีเนี่ยอาจจะไปทักอยู่ใน YouTube นะคะถามว่าทำไมไม่ตอบอ๋อตอนนี้บำบัดสมองอยู่นะคะทุกคนขาอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ทำให้เราดูเด็ก <laughs> สนใจละสิ MadamPam มาขายสเต็มเซลล์หรือเปล่าเปล่าถูกกว่านั้นเยอะเดี๋ยวเรามาบอกกันนะคะแล้วเราจะช่วยยังไงล่ะคะถ้าไม่ใช้สเต็มเซลล์เนี่ยสเต็มเซลล์จากรกเด็กหรือว่ารกแกะหรือว่ารกแมวดีคะเอาเป็นว่าอันนั้นมองข้ามไปก่อนนี่ค่ะราคาเบาๆแค่270 บาทนี่เฮ้ยตัวนี้นี่เป็นแบรนด์เนอร์ตัวใหม่ที่ออกมาซึ่งพออายุมากขึ้นแล้วทำยังไงคะอ๋อร่างกายก็ทรุดโทรมมาค่ะทำยังไงดีอะคะตัวนี้ค่ะช่วยได้จริงๆค่ะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่านี่แบรนด์เนอร์ตัวนี้เนี่ยช่วยอะไรได้บ้างอ่ะดูกล่องนี้ค่ะตอนนี้นะคะเข้าสู่หน้าหนาว อย่างแน่นอนแล้วนะคะก้าวเข้ามาแล้วค่ะอ่อนอื่นนะคะเราทาครีมบำรุงก่อนแต่งหน้าก่อนนะคะถามว่าเพราะอะไรคะบางทีเนี่ยผิวเราขาดการซ่อมแซมนะคะทาอย่างเดียวพอไหมไม่พออาจจะต้องกินบำรุงนู่นบำรุงนี่สารพัดสารเพนะคะเพราะอะไรร่างกายเรามีร่างเดียวนะคะทุกคนขาอย่าปล่อยให้พังเหมือนMadamPamนะคะเพราะพังแล้วเนี่ยไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ผัวก็ด่าว่าอ้วนทั้งอ้วนและทำไมร่างกายเธอทรุดโทรมดูแก่ขนาดนี้แฟนคลับบางคนก็บอกว่าMadamPamสวยเนาะแต่ตอนล้างหน้านี่แก่แก่ชมหรือด่าคะ <laughs> นี่แหละเราทาบำรุงไปก่อนนะคะแล้วใครที่ปากแห้งมีปัญหาเนี่ยคุณสามารถทาครีมบำรุงไปที่ปากคุณด้วยได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าทาระหว่างพูดอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะแดกครีมไปด้วยนะคะ <laughs> ทาไปทั่วใบหน้าและลำคอค่ะอ่ะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยMadamPamก็ร่างกายทรุดโทรมมากเลยนะคะตอนนี้เนี่ยถ้าไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยทุกคนอาจจะเข้าใจว่าMadamPamเนี่ยอายุมากมากประมาณ50กว่าไปแล้วนะคะด้วยหนังหน้าที่มันเป็นอย่างเงี้ยอ่ะก็เอาเป็นว่าเนี่ยกินตัวนี้เนี่ยแหละช่วยบำรุงนะคะทำให้แบบว่าผิวพรรณเราเนี่ยดีขึ้นแค่แบบว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายและตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วพอหน้าแห้งหน้าเราจะหมองกว่าปกติถูกปะขอบปากก็แห้งเล็บมือเล็บเท้าแห้งหมดเลยค่ะแม่จ๋าดังนั้นนะคะวิธีที่ดีที่สุดในการแต่งหน้าแล้วจะทำให้ดูเด็กคือMadamPamคะต้องขาวสว่าง bright ใช่ไหมคะไม่ค่ะอ่ะนี่ดู ใช้รองพื้นที่เป็นสีเดียวกับสีผิวนะคะคุณขาหน้าเราจะได้ขาวได้ใสนะคะบางคนเนี่ยซื้อขาวกว่าหน้า 1-2 เบอร์มันก็ทำให้หน้าเราดูแบบว่าไม่เป๊ะไม่ปังนะคะคุณขาอ่ะกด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 ไปนะคะการรับประทานวิตามินเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราแบบว่ารู้สึกแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคุยกับอีเกรซลูกสาวเนี่ยลูกสาวบอกว่าแม่แม่อดหลับอดนอนอย่างนี้แม่ไม่มีแรงเนี่ยแม่ควรทานวิตามินเราก็เลยไปเจอตัวนี้มานะคะแล้วถามว่าดีไหมเฮ้ยลดนะคะมีปัญหาอะไรกับรอยสิวที่แบบว่ามันเหมือนกับว่าถ้าทาอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะได้ในระดับหนึ่งกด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 ไปนะคะ กดไปค่ะMadamPamคะแล้วหน้าจะไม่ดำเหรอคะ พักก่อนนะคะทาสีผิวของตัวเองค่ะหน้าไม่ดำค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยฟาดไฮไลท์กันไปนะคะหน้าเราจะได้ดูใสดู bright ขึ้นมานิดนึงแต่ตอนนี้เนี่ยควรทาบำรุงทุกวันนะคะเพราะอะไรคะอากาศแห้งค่ะหนังลอก และพอหลังจากนั้นนะคะเราก็มาใช้คอนซีลเลอร์ที่เป็นชนิดน้ำนะคะแต่งหน้าให้เราดูเด็กลงไงเพราะว่าแม่ๆหลายคนเนี่ยก็ไม่ทาครีมบำรุงไม่ทาไฮไลท์ไม่ทาอะไรเลยโบกแต่แป้งแข็งอย่างเดียวทำให้เราดูหน้าแก่กว่าเดิมเพราะอะไรแป้งแข็งเนี่ยมันจะไปค้ำอยู่ตามซอกริ้วๆของใบหน้านะคะคุณแม่ขาอ่ะแนะนำนะคะว่าให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยช่วยเพื่อที่ว่าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับ Banner ขวดสีเหลืองนะขวดสีเหลืองนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำแล้วให้แบบว่าทานแล้วได้ประโยชน์ช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายที่สึกหรอนะคะคุณขาเอาแต้มไปอย่างนี้ค่ะเราจะได้ดูหน้าเด็กหน้าใสดู bright ขึ้นกว่าเดิมนะคะและที่ผิวแห้งแตกกร้านมากค่ะMadamPamขาช่วงที่แบบว่าหนาวๆอย่างนี้เนี่ยอ๋อพี่ก็นอนปิดแอร์นะคะแล้วนอนผิงไฟแทนนะคะจุดไฟในตู้เสื้อผ้าค่ะแล้วเผาไปพร้อมกันอ๋อไม่ใช่ค่ะ <laughs> ก็นอนปิดแอร์ไปเพราะอะไรคะผิวเราเนี่ยขาดความชุ่มชื้นพอผิวขาดความชุ่มชื้นเนี่ยเพราะอะไรเราอายุมากขึ้นพออายุมากขึ้นเสร็จปุ๊บความชุ่มชื้นในผิวมันก็หายไปคอลลาเจนมันก็หายไปเหลือแต่ซิลิโคนที่เกาะอยู่บนใบหน้า <laughs> มันไม่ balance ค่ะคุณขาเราก็ต้องหาวิตามินช่วยอะไรอย่างนี้ทำให้เราแบบว่าดูสวยดูใสดูเด็กมากยิ่งขึ้นมันจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มน้ำนะคะแล้วก็บำรุงส่วนที่สึกหรอของร่างกายรอยยับรอยย่อนเนี่ยบางทีทาเนี่ยมันก็จะหายอยู่แต่ภายนอกแต่พอเวลาเราทานอะไรไปด้วยเนี่ยมันจะช่วยทำให้แบบว่าการหายของเราเนี่ยคงทนและถาวรนั่นนั่นนั่นยิ่งกว่าฝึกกำลังภายในอีกนะคะคุณขาอ๋อแต่มีข้อบ่งชี้นิดนึงค่ะเด็กและสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานนะคะไม่ต้องรับประทานค่ะไปทานของคนท้องนะคะกับของเด็กแต่ถ้าเกิดว่าอายุ20 ปีขึ้นไปแล้ว18 ปีขึ้นไปแล้วทานได้ค่ะแล้วก็สตรีมีครรภ์กับเด็กเนี่ยห้ามแต่ถามว่ากระเทยมีผัวสามารถทานได้ไหมได้ค่ะและถ้าคุณพี่เป็นชะนีนะคะแล้วก็มีผัวก็ทานได้เช่นเดียวกันกับทานและผัวรักผัวหลงค่ะถามว่าเพราะอะไร <laughs> ออกฟูลูฟิตเหรอเปล่าหน้าใสขึ้นเฉยๆ หน้าดูหน้าจูบหน้าหอมหน้าดมอะไรอย่างนี้นะคะเอาล่ะตอนนี้เราทารองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าเราก็ bright เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาทาแป้งฝุ่นกันต่อค่ะกดกดกดไปนะคะทุกคนค่ะช่วงนี้เนี่ยหน้าคุณจะมันเป็นพิเศษถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าอากาศมันแห้งนะคะแล้วร่างกายเนี่ยก็ดันน้ำมันออกมาจากในร่างกายทำให้ในผิวเราเนี่ยมันชุ่มชื้นแต่ถามว่าแตกระแหงเหมือนเดิมไหมก็แตกระแหงเหมือนเดิมนะคะต้องพยายามนิดนึงในการดูแลตัวเองนะคะทาครีมบำรุงทุกครั้งหลังอาบน้ำนะคะจะดีที่สุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือร่างกายเพื่อที่ว่าการอาบน้ำเนี่ยพอเช็ดออกเนี่ยมันจะทำให้เราผิวแห้งสบู่ตอนนี้MadamPam ก็เปลี่ยนมาใช้สบู่เด็กแล้วนะคะเพราะอะไรคะเราเนี่ยแพ้มีอาการแพ้เนื่องจากเรานอนน้อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมคันไปหมดทั้งตัวเลยอะคะสะกิดผัวผัวก็ไม่ช่วยเกานะคะตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องควรหยุดกันนิดนึงด้วยการแบบว่าเฮ้ยใช้ค่า pH ที่มันต่ำนิดนึงอย่าใช้แบบว่าค่า pH แบบว่าทำให้ผิวแห้งนะคะเราก็อาบน้ำเสร็จแล้วเราก็เช็ดตัวพอเช็ดตัวปุ๊บควรทาครีมบำรุงร่างกายเพื่อถ้าผิวเราขาดน้ำเราก็จะผิวแห้งมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเราทานผลิตภัณฑ์แบนเนอร์เนี่ยเราทาแป้งฝุ่นไปนะคะช่วงนี้เนี่ยอากาศเนี่ยร้อนๆหนาวๆนะคะแดดไม่มีค่ะมีแต่ฝนนะคะกดกดกดไปอย่างนี้แล้วถามว่าMadamPamคะทาหนาขนาดนี้เนี่ยหน้าไม่เหี่ยวหรอคะไม่เหี่ยวค่ะการแต่งหน้าที่ดีทำให้ผิวเราเนี่ยดู clean มากที่สุดเพราะอะไรผิวเด็กมันดู clean ค่ะและก็ที่สำคัญค่ะเลือดที่แบบว่าฝาดๆอยู่ที่หน้าเนี่ยคนแก่แล้วไม่ค่อยมีค่ะจะมีแต่ข้างอยู่ที่ใต้ตาหว่างคิ้วแล้วก็เนี่ยร่องแก้มนะคะทำให้เลือดลมไหลเวียนไม่ดีแต่ถ้ากินแบนเนอร์ตัวนี้เนี่ยช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นด้วยนะคะ เอาละค่ะและหลังจากนั้นนะคะเรามาใช้แปรง6ชิ้น900 บาทที่MadamPamขายถามว่าใช้แล้วหน้าเด็กเหรอคะเปล่าค่ะเราปลุกเสกค่ะจงสวยจงหน้าเด็กจงจิ้มตึงจงหน้าตึงยิ่งกว่าจิ้มเด็กป.4 และที่สำคัญผัวรักผัวหลงผัวหวงโอเพียงนะคะถ้าใครซื้อกับMadamPamแล้วเนี่ยผัวจะรักผัวจะหลงนะคะเพราะอะไรอ๋อมูเตลูมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จริงเหรอคะMadamPam ถ้าการแบบว่าแต่งหน้าเนี่ยแล้วสวดมนต์ไปด้วยเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราสวยมากยิ่งขึ้นเหรอคะอ๋อช่วยได้ค่ะแต่ช่วยในชาติหน้านะคะชาตินี้เนี่ย <laughs> ไปหาหมอน่าจะง่ายกว่าหรือเป็นไปได้ว่ากินแบรนเนอร์สีเหลืองเนี่ยช่วยได้กว่าเยอะเลยค่ะอ่ะต่อจากนั้นนะคะเราก็มา shading นิดนึงอ่ะMadamPam คะทำไมMadamPamบางทีเนี่ยแต่งหน้าเข้มมากเลยล่ะคะMadamPamขา คือเป็นความชอบส่วนตัวนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยรูปหน้าไม่เป๊ะโบท็อกยังไม่ออกฤทธิ์หรือว่าหน้าเรายังไม่เสียเท่าที่ควรนะคะถามว่าหนูดูกระจกทุกวันเนี่ยหนูก็คิดว่าหนูสวยนะคะแต่ทำไมไม่มีผู้ชายมาจีบเลยล่ะคะก็แสดงว่าไม่สวยนะคะ <laughs> ไม่สวยแล้วผู้ชายก็เข้าไม่ถึงอะไรอย่างนี้ไงก็ทำใจไปนิดนึงนะคะเรา shading นิดนึงเพื่อที่ว่าหน้าเราจะได้ไม่ใหญ่เป็นจานดาวเทียมนะคะท่านผู้ชมขาเอาแต้มไปใต้คางด้วยถ้าเกิดมีเหนียงนะคะเห็นไหมตอนนี้นี่คือแบบว่าหน้าเริ่มเสียขึ้นแกนจมูกด้วยนะคะเรามีความมั่นคงและก็มั่นใจในสถาบันเสริมความงาม <laughs> ถามว่าเพราะอะไรเรายังคงยืนยันหมอใส่มาอีกเรายังคงยืนยันค่ะว่าดิฉันหายใจทางจมูกไม่ได้หายใจทางผิวหนังและก็ดิฉันไม่ได้หายใจในน้ำได้ด้วยดังนั้นการมีจมูกเป็นสิ่งที่สำคัญมากทุกคนขาจงยืนหยัดในความเป็นแกนจมูกของเรา <laughs> บางทีค่ะแฟนคลับขอถ่ายรูปผ่านแอปมาแน่นแท้มึงเอ้ย3แอป เอาซะจมูกกูหายหมดเลยไม่ให้เกียรติแกนจมูกMadamPamที่แรงเงามากว่าครึ่งชั่วโมงเลยนะคะท่านผู้ชมขา เนี่ยดูแต่งหน้าไปอย่างนี้เนี่ย เห็นไหมพอลงรูปปุ๊บไม่มีใครจำได้เลยว่าเป็นMadamPamนะคะดังนั้นเนี่ย retouch อะไร retouch ได้แต่แกนจมูกต้องเหลือไว้นะคะท่านผู้ชมขา และหลังจากนั้นนะคะการที่เราจะทารองพื้นหนาเกินไปเนี่ยมันก็ไม่โอเคถูกไหมถ้าเกิดว่าเราอายุมากขึ้นหน้าเราก็จะเหี่ยวย่อยยับขึ้นมานะคะเราแนะนำค่ะว่าพอเวลาเราทาแป้งฝุ่นแล้วอยากจะให้หน้าเด้งๆพุ่งๆเนี่ยแนะนำค่ะทาไฮไลท์นิดนึงนะคะด้วยแป้งสีสว่างมันจะได้ดูกลมกลืนจะได้ดูหน้าเด็กๆไงดูนี่เลยค่ะเลือกเลยค่ะแป้งเบอร์1ค่ะขาวมากสะดุ้งเวอร์นะคะแต้มไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองนะคะแล้วถามว่าทำไมต้องถมขนาดนี้คะMadamPamขา น้องคะถ้าเกิดผิวเราเนี่ยอยากจะดูเด็กเราต้องแสดงถึงผิวก่อนเพราะอะไรคะเด็กเนี่ยจะมีสีผิวที่สม่ำเสมอไม่เป็นกระดำกระด่างไม่มีกระไม่มีฝ้าแต่ถามว่าตอนนี้ดูแขนMadamPamนะคะตอนนี้ขึ้นกระแล้วค่ะเพราะอะไรกระเทยอ๋อไม่ใช่เริ่มแก่นะคะเอาเป็นว่าเราก็ต้องถมให้เนียนนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าหน้าดูเด็กเนี่ยอะไรอย่างอื่นเดี๋ยวมันก็ประคองกันไปเองนะคะคุณขาดูเห็นปะ มาดามคะและพี่ควรจะใช้ปัดแก้มสีอะไรให้ดูเด็กดีคะถ้าหน้าพี่ดำมากๆเนี่ยพี่ก็ใช้แบบว่าโทนน้ำตรงน้ำตาลนิดนึงนะคะถ้าพี่ไม่ shading แต่ถ้าเกิดว่าพี่ shading แล้วพี่จะใช้สีเยี่ยอะไรสวยหมดค่ะ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าการแต่งหน้าเนี่ยมันก็แบบว่าจะใช้สีชมพูสีส้มอะไรได้หมดนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะพยายามทำสีลูกพีชค่ะ ด้วยการผสมสีเอาเอง ถามว่าทำไมถึงไม่ซื้อสีลูกพีชมาคะ อ๋อ ตอนนี้เครื่องสำอางเยอะจนแบบว่าลูกบวชก็ยังไม่หมดนะคะ เราก็แบบว่าเฮ้ยผสมกันเองแล้วกันอะเป็นสีน้ำสีส้มกับสีชมพูแดงๆเนี่ยผสมกันแล้วก็ปัดไปอย่างเงี้ย นิดนึงนิดนึงเราจะได้ดูแบบว่าเป็นชะนีเลือดฝาดนะคะ ไม่ใช่ชะนีหน้าเลือดดู บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยไปทำผิวมา เพราะว่าอะไรคะรูขุมขนกว้างเขาเรียกว่าทำอะไรวะที่เอาลูกกิ้ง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 ให้เลือดไหลเนี่ยแล้วแผลก็หายช้าพอแผลหายช้าถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะก็ไม่มีความมั่นใจแต่ถ้าเกิดว่าเรากินแบรนเนอร์ด้วยเนี่ยสาวๆคนไหนที่อายุมากนะคะเริ่มรู้ตัวว่าแก่เนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะใช้เลยค่ะคุณขาใช้ไปเลยค่ะ เอาล่ะตอนนี้เนี่ยถามว่าคิ้วบางๆอย่างนี้เนี่ยมันดูแก่ไหมแก่เนาะเราก็แบบว่าใช้ความที่จะเป็นเด็กก็คืออะไรคะ1ขนคิ้วต้องมีค่ะและ2ค่ะต้องมีคิ้วค่ะแต่ถามว่าเราจะไปตอแหลให้เนียนต้องไปเรียนมาใหม่อีกเยอะนะคะเราใช้แบบว่าครีมๆอย่างนี้นะคะอันนี้เนี่ยเพิ่งไปเจอมานานแล้วเนาะก็ไม่หมดสักทีนึงก็จุ่มๆไปแล้วก็เขียนเป็นโครงไปนะคะคุณขาใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะห้ามใช้สีดำนะจ๊ะเธอจ๋าเพราะว่าก็จะโป๊ะได้นะคะยิ่งถ้าผมสีน้ำตาลด้วย MadamPam คะพี่แต่งหน้าอย่างไรให้สวยดีคะโอ้โหพี่ขาคิ้วพี่เป็นเสือเพ่นเลยนะคะต้องใช้ให้แบบว่าสีใกล้เคียงกับสีผมนะคะอย่างน้อยๆถ้าพี่มีใจรักในสีดำจริงๆเนี่ยหางคิ้วดำได้นะคะแต่หัวคิ้วห้ามดำค่ะแล้วยีดำได้ไหมคะดำได้ค่ะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็แต้มสีคิ้วไปนะคะแล้วถามว่าMadamPam คะหนูไม่เข้าใจเลยค่ะจักรแล้เนี่ยไม่เคยโดนแดดเลยค่ะทำไมมันดำล่ะคะMadamPam ขาเอาแล้ว <laughs> ผิวส่วนใหญ่เนี่ยถ้าโดนแดดมันจะดำมันจะคล้ำไม่ใช่เหรอคะMadamPam แล้วทำไมตรงอื่นที่แบบว่าไม่โดนแดดทำไมมันดำจังเลยคะอันนี้เนี่ย พี่ไม่ใช่เป็นแพทย์ผิวหนังนะคะไม่สามารถตอบได้จริงๆค่ะพักก่อนเถอะค่ะMadamPam คะแล้วถ้ากินแบนเนอร์ตัวนี้เนี่ยช่วยให้หายดำได้ไหมคะอ๋อรักษาผิดประเภทนะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยถอนขนจักรแล้แล้วเกิดอาการแบบว่า <laughs> เป็นแผลมันจะช่วยให้หายได้นะคะคุณขาช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะคุณขาเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะคะแต่ช่วยหายดำได้ไหม ไม่ได้ค่ะ <laughs> และก่อนที่เราจะเขียนคิ้ว
หลวมนักก็ไขหน่อยนะคะ ด้วยพลังเสริมสีเหลืองอ่อนวัยด้วย Banner Plus วิตามิน and mineral ด้วย 18 กรดอะมิโนที่ช่วยซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเรา และเซลล์ของเราเสื่อมช้าลงนะคะ จึงทำให้หน้าเราเนี่ยอ่อนวัย และก็เด็กลงสดใสแม้อดนอนก็ไม่โทรมเหมาะกับคนที่รับประทานอาหารไม่ครบ เช่นพวกวิตามิน หรือแร่ธาตุต่างๆ ทานวันละ 1 เม็ดสามารถทานได้ทุกวันเลยค่ะ
สีอื่นก็บำรุงอย่างอื่นนะคะมันมีหลายผลิตภัณฑ์มากที่แบบว่าสามารถช่วยให้คุณสวยมากยิ่งขึ้นนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้คุณสวยเนี่ยแปรงขนน้ำมอยช้างเบมมดกับMadamPamค่ะ6ชิ้น900 บาทสวยมาก <laughs> นะคะเอาแต้มไปค่ะนะคะ MadamPam คะแล้วการที่คิ้วหนาอย่างMadamPam เนี่ยมันช่วยให้ดูเด็กเหรอคะใช่ค่ะนี่คือเรื่องจริงค่ะถามหน่อยเวลาแต่งหน้าเนี่ยดูได้ไหมตอนนี้เนี่ยหนูนะคะกับผัวเนี่ยนั่งดูMadamPam อยู่ตลอดเลยค่ะผ่านจอ LCD นะคะ60 นิ้วค่ะผัวซื้อให้วันเกิดเพราะอะไรอ๋อหนูชอบดูMadamPam นางก็แบบว่าซื้อจอใหญ่ให้ดูเลยค่ะแล้วก็ซื้อต่อ Wi-Fi ให้เสร็จสับเรียบร้อยเป็นทีวีดิจิตอลหรือว่าดูMadamPam ได้ออนไลน์และเขาก็บอกว่าเนี่ยMadamPam เนี่ยหน้าเนี่ยเหี้ยจริงหรือแกล้งเหี้ย อันนี้ชมหรือเปล่าคะก็นั่งจับผิดกันสองคนผัวเมียว่าเราใช้แอปอะไรโพสแต่งหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าจับโป๊ะยังไม่ได้นะคะเพราะอะไรคะพอเวลาล้างหน้าเนี่ยหน้าสดสวยขึ้นเพราะอะไรเพราะกินแบรนเนอร์ขวดสีเหลืองนี่แหละค่ะ <laughs> เลยจับโป๊ะไม่ได้ และหลังจากนั้นนะคะเราใช้ลิปสติกสีนูดนะคะสี nude nude ก็คืออะไรคะสีแก้ผ้าใช่ไหมคะMadamPam ใช่นะคะ <laughs> ก็ใจถูกแล้วนะคะเอาทาไปที่เปลือกตานิดนึงเพื่อทำให้แบบว่าตาเราเนี่ยติดสวยทนนานนะคะแล้วก็ที่สำคัญว่าถ้าใครตาเหี่ยวเนี่ยมักจะมีปัญหาทาอายแชโดว์แล้วไม่ติดเนี่ยก็แนะนำนะคะว่าให้ทาลิปสติกพวกนี้เนี่ยทาไปก่อนทำไมMadamPamชอบเอามาทาตาจังเลยอะคะเขาเอาไว้ทาปากนะคะเรื่องของกู <laughs> โอเคไหมนะคะแล้วใครที่มีปัญหาบอกว่าอายแชโดว์เนี่ยมันชอบร่วงหล่นเลอะใต้ดวงตาเนี่ยคุณก็ใช้ตัวนี้ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะหน้าเราจะได้ดูเด็กดูใสเพราะอะไรคะพอเวลาเราอายุ 30-40 เนี่ยตาเริ่มหมองเริ่มคล้ำแล้วหมองคล้ำจากอะไรเลือดข้างเลือดระบบเลือดไหลเวียนไม่ดี ผิวพรรณเราเนี่ยมีความเสื่อมตามวัยอะไรอย่างนี้ไงเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยช่วยไปนะคะมาดามคะ <coughs> เราควรทาอายแชโดว์สีอ่อนๆใช่ไหมคะใช่ค่ะแต่อ่อนมากมันก็มองไม่เห็นนะคะบางทีเนี่ยเอาสีชมพูมาทาเลยเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยนะคะท่านผู้ชมขาวันนี้เราจะใช้ที่ปัดแก้มมาทาตากันนะคะด้วยการใช้สีส้มที่เราใช้เมื่อสักครู่นี้แหละค่ะทาทับไปแล้วก็ blend ให้ฟุ้งนะคะเพราะว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทาตาให้มีสีสันนิดนึงนะคะถ้าเด็กๆเนี่ยทาไปเนี่ยมันก็จะดูแดงๆแล้วก็มันจะเยอะเกินไปแต่ถ้าคนแก่อย่างเราเนี่ยอายุ 30 20 กว่าทาไปแล้วเนี่ยเราก็จะดูสวยดูเด็กเพราะอะไรอ๋อเลือดฝาดเลือดคั่งอยู่ที่ตาอะไรอย่างนี้ เราก็จะลบรอยดำรอยคล้ำที่แบบว่าเรามีใต้ดวงตาได้เช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ชมขาเอาทาไปค่ะปัดไปอย่างนี้นะคะแล้วถามว่าMadamPam คะแล้วทาแบบว่ารุ่นที่มี shimmer เยอะๆได้ไหมคะได้ค่ะเรื่องของมึงค่ะแต่ถามว่าสวยไหมไม่สวยนะคะแนะนำว่าเอาแบบไม่มี shimmer นะคะท่านผู้ชมขาทาไปอย่างนี้ เอาล่ะและหลังจากนั้นนะคะถ้าใครบอกว่าเฮ้ยตาหนูเนี่ยไม่ได้สวยไม่ได้คมแต่อยากตาคมแต่ไม่อยากดูเยอะแนะนำค่ะใช้ดินสอนะคะเขียนขอบปากค่ะที่เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะมาเขียนใต้ตาเพราะว่ามันจะช่วยทำให้ดูตาคมมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ก็ดูไม่เข้มมากจนเกินงามดูอย่างนี้นะคะตาเราก็จะดูคมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพราะบางทีเนี่ยถ้าไม่เขียนตาเนี่ยโอ๊ยตาเล็กไม่สวยมันดูไม่แบ๊วเลยค่ะMadamPamขาแต่ถ้าเกิดว่าใช้สีดำล่ะคะอ๋อกลัวเยอะเกินไปอะค่ะงั้นอย่าทามันเลยค่ะ <laughs> และเมื่อความสังขารความชรามาเยือนแล้วเราหนีอะไรไม่ได้แล้วนะคะเราควรจะหา shimmer ที่แบบว่าเป็นสีส้มๆทองๆนิดนึงเกล็ดเล็กๆเป็น glitter ทาเบาๆบริเวณกลางดวงตาเพื่อที่อะไรคะเพิ่มความแบ๊วจะแม่ทาไปอย่างนี้ให้มันเงาๆนิดนึง ตาเราจะได้ดูหวานๆแบ๊วๆอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าทาเยอะเกินไปมันก็ดูตาบวมนะคะแล้วก็ต้องเพิ่มความแบ๊วนิดนึงไม่ต้องกลัวว่าเยอะค่ะเพราะอะไรคะแต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองตากฝนเสร็จอ่อนอีกค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครกลัวเข้มนะคะพอเวลาฝนตกค่ะถ้าเกิดว่าเข้มแล้ววิ่งตากฝนแล้ว 2-3 รอบนะคะแต้มหัวตาไปด้วยเดี๋ยวมันก็อ่อนค่ะเพราะอะไรคะ น้ำมันซะล้างไปแล้วMadamPam แล้วเธอจะไม่แนะนำหน่อยเหรอว่าซื้อเนี่ยที่ไหนแบรนเนอร์สีเหลืองเนี่ยไปซื้อตามช้อปปิ้งออนไลน์เขาก็มีขายและที่สำคัญค่ะเซเว่นเนี่ยฉันก็ไปเจอมานะคะหรือว่าจะไปซื้อที่โอสถสภาหรือว่าซื้อตามร้านขายยาก็ได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าร้านขายยาร้านไหนไม่มีเนี่ยแสดงว่าโชยนะคะดังนั้นค่ะเลิกซื้อยาร้านนั้นเลยนะคะเสี่ยมเก่งเนาะ <laughs> ไปตามหาเดๆขวดนี้นะคะนี่ ตอนนี้MadamPam ขาดูเด็กมากเลยค่ะแต่เป็นเด็กที่ตายไปแล้ว <laughs> ก็ยังซิดอยู่ไงอะไรอย่างนี้อ่ะเรามาเพิ่มสีชมพูหน่อยดีไหมอ่ะเรามาเพิ่มสีชมพูนะคะบริเวณเปลือกตาเพื่อที่ว่าอะไรคะให้มันเงาเงานิดนึงให้เป็นสีชมพูแบบเงาเงานะคะเหลือบๆไปหน้าเราจะได้สว่างจะได้ดู bright แต่ถ้าชมพูไปเลยเนี่ยไม่รอดค่ะMadamPam ขอบอกไว้เลยค่ะฌาปนกิจค่ะคุณขาอาแต้มไปค่ะนี่เห็นนะสวย <laughs> เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มากรีดอายไลเนอร์อีกสักหนึ่งครั้งนะคะเมื่อกี้กรีดไปแล้วนะคะอ่ะกรีดให้หางตาเนี่ยคมแล้วก็ชัดนิดนึงเพราะตอนนี้เนี่ยหลายคนก็มีปัญหาเรื่องตาตกนะคะแต่ว่าเราสามารถใช้อายไลเนอร์เนี่ยเขียนตวัดขึ้นไปเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะเพื่อที่ว่าทำให้ดูเนี่ยตาโตและก็ตาไม่ตกมากยิ่งขึ้นอ่ะแล้วถามว่าMadamPamคะแล้วถ้าเกิดว่าหนูกินอาหารครบ5หมู่เนี่ยหนูยังต้องกินแบนเนอร์อีกไหมคะก็แล้วแต่ค่ะถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ามันขาดหายไปเนี่ยเติมเต็มได้ด้วยแบรนเนอร์นะคะอ่ะแล้วก็จุดไข่ปลาใต้ดวงตานิดหนึ่งนะคะให้ดูแบบว่าเป็นกระใต้ตาค่ะ <laughs> ถามว่าเพราะอะไรจะได้ดูมีขนตาตาจะได้ดูแบ๊วๆนะคะลูกขาดู นี่อย่างนี้แต้มเป็นจุดๆไปนะคะจะได้ดูมีขนตาล่างนะคะแล้วผู้หญิงสมัยนี้นะคะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยการศัลยกรรมเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่ถามว่าทำไมMadamPam ไม่ทำคะอ๋อไม่มีตังค่ะ <laughs> ไม่เราเขาจะแบบว่าเฮ้ยหน้าเหี้ยแบบเนี้ยมีน้อยแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเหลือไว้ origi นิดนึงอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่กันไปนะคะเอาปัดมาคาร่าค่ะดัดขนตาก่อนนะคะอ่ะแล้วถามว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำศัลยกรรมเนี่ยโอเค ทำได้ค่ะไม่มีปัญหามัน happy แหละทำแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนจริงจังแต่บางทีเนี่ยเสียเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆแต่ถามว่าลืมอะไรไปหรือเปล่าลืมสุขภาพนะคะทุกคนค่ะทุกคนอย่าลืมสุขภาพนะคะสวยหล่อกันแล้วเนี่ยเราจะต้องแบบว่าใช้วิตามินเสริมเพื่อที่จะดูแลร่างกายให้อยู่กับเราไปนานๆบางทีสวยหล่อเสร็จปุ๊บแต่ร่างกายไม่แข็งแรงเราก็ไม่โอเคนะคะคุณขาดังนั้นเนี่ยแพมเลยแบบว่าหันมาใส่ใจตัวเองด้วยการทานวิตามินบำรุงเพื่อที่ว่าทำให้ร่างกายเราสุขภาพแข็งแรงนะคะและหลังจากนั้นค่ะเราก็มาติดขนตรงขนตานิดนึงเราสวยไปพร้อมกับความแข็งแรงนะคะใครที่ถามว่าติดขนตาเพื่ออะไร 1 เพื่อให้สวยค่ะ 2 อยากค่ะMadamPam คะแล้วมีแบบธรรมชาติไหมคะอ๋อถ้าธรรมชาติไม่ต้องติดค่ะ <laughs> มาดามแอนตี้ธรรมชาตินะคะติดขนตาไปเลยค่ะทากาวให้หมาดแล้วก็ติดไปนะคะมันจะช่วยยกหนังตาแล้วก็ทำให้เราเนี่ยดูเด็กดูแบ๊วมากยิ่งขึ้นด้วยนี่เห็นไหมเทียบกันสองข้าง คิดว่าสวยแล้วคะ ผัวชมอยู่เรื่อยๆคิดว่าสวยนั่นแหละ <laughs> นะคะเอาละค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะเราก็มาทาลิปสติกกันนิดนึงตอนนี้เนี่ยดูแบบว่าแม่ย่าแม่ป้ามากเลยนะคะเราจะต้องแบบว่าทาลิปสติกสีนูดๆก่อนนิดนึงนะคะเพื่อกลบรอยคล้ำรอยดำที่ปากของเรานะคะทาไปค่ะ พอทาลิปสติกปุ๊บสวยเลยนะคะ <laughs> เนื่องจากปากเขียวๆของเราหายไปนะคะเพิ่มความสดใสนิดนึง เห็นไหมดูสุขภาพดีดูสวยดูเด็กนะคะ ลองเม้นมาซิว่าแต่งเสร็จแล้วอายุลดไปกี่ปีอายุตัวนะไม่ใช่อายุสมอง <laughs> แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ลิปสติกสีแดงเนี่ยทาไปเต็มข้างในนิดนึงเพื่อเพิ่มความสดชื่น ทำไมเราถึงหลีกเลี่ยง lip tint คะอีสัตว์ฟันแดงยันเหงือกแดงไปหมดนะคะดูสิคะตอนนี้เนี่ยดูใสขึ้นไหมสดใสแล้วนะจ๊ะเอาล่ะและหลังจากนั้นนะคะเพิ่มความสดใสใช้ไรยิ่งกว่าเดิมด้วยไฮไลท์ที่แบบว่า <laughs> ใช้จนเกือบจะหมดจะชิบหายอะไรก็ว่าไปนะคะแต่เรายังใช้ได้นะคะใช้ไฮไลท์นะคะที่เป็นเกรดสีชมพูนะคะแต่ถ้าใช้เกรดสีเขียวเนี่ยดูเป็นพญานาคไปนะคะคุณขาแต้มไปอย่างนี้นะคะเพื่อเพิ่มความเงาสดใส bright เวอร์ให้กับหน้าของเราเห็นว่าดูเด็กขึ้นไหมคะเด็กค่ะเพิ่มความฉ่ำน้ำนะคะและสำหรับใครที่หน้าแห้งนะคะมีปัญหาเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้ำรงน้ำแร่ฉีดไปนิดนึงให้หน้าแบบว่าฉ่ำๆให้มันกลืนเข้าไปสู่ผิว น้ำแร่น้ำมนต์เนี่ย <laughs> นะคะก็ใช้กันไปอย่างนี้นะคะและอย่าลืมนะคะคุณขา <laughs> แบนเนอร์ช่วยให้หน้าเราสวยและดูเด็กลงได้ค่ะเอาละค่ะและหลังจากนั้นนะคะใช้ hair shadow ค่ะ1ชิ้น300 บาทที่MadamPam ขายนะคะMadamPam คะขายหลายอย่างจังเลยMadamPam ขายแบนเนอร์ไหมคะจวนละถ้าไม่มีใครซื้อ hair shadow เนี่ยจะไปขายแบนเนอร์แล้วนะคะเพราะอะไรคะผลิตภัณฑ์ของเขาดีค่ะทำให้แบบว่าเราสวยได้นะคะแล้วหลายคนก็ทัก inbox มาMadamPam คะซื้อแบนเนอร์ที่ไหนคะMadamPam คะซื้อไอ้นั้นที่ไหนคะซื้ออันนี้ที่ไหนคะ ตอนนี้เนี่ยจะเปิดมินิมาร์ทแล้วนะคะ <laughs> หรือว่าจะซื้อแฟรนไชส์ EVEANDBOY มาเปิดเลยดีวะเนี่ยเอาเป็นว่านะคะถ้าใครเนี่ยสนใจผลิตภัณฑ์แบบว่า Hair Shadow ช่วยให้แบบว่าผมบางหัวล้านเนี่ยหายไปเนี่ยก็ติดต่อMadamPam แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แบนเนอร์เนี่ยก็ไปตามหากันได้เลยค่ะตามร้านค้าร้านขายยาชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ เอาละค่ะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับความสวยที่MadamPamสั่งได้ศัลยกรรมอย่างเดียวอาจจะไม่พอต้องดูแลตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะคะด้วยราคาแค่200นิดๆคุณก็สามารถสวยได้นะคะด้วยแบรนเนอร์ขวดเหลืองสูตรอ่อนวัยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปตามหากันดูนะคะว่าที่ไหนมีขายบ้างถ้าเกิดว่าบอกว่าตามหาไม่เจอเนี่ยจะเอามาขายสัก100 ขวดแล้วก็บวกเบิ้ลไปเลยค่ะราคา2 เท่านะอย่าบ่นว่าแพงนะคะเพราะสิ่งดีๆMadamPamส่งต่อให้คุณได้ด้วยผลิตภัณฑ์แบรนเนอร์ขวดเหลืองอันนี้ค่ะและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายMadamPamสวยได้คุณก็ต้องสวยได้MadamPamเด็กได้คุณก็ต้องเด็กได้ค่ะ